ช่วยมามีได้ไหมอ่ะ นี่
เรามาแกะกันเถอะโอ้พี่ขอแกะนี้ พี่จะแกะเสื้อผ้านะแกะเบาๆนะเดี๋ยวมันขาดเหมือนวันนั้น วันนั้นเราทำห้องน้ำ แล้วก็ขาด
ค่อยๆ
แล้วก็ถามลองคนออกไป
หยิบอันนี้ให้หน่อย
ไหน
หยิบอันนี้
ใช่ดัน ปุ๊บ ค่อยๆนี่ดึงแกะไว้
ที่แกะตรงนี้แรงด้วยอันนี้ออกมาเลย
นี่ไง ดูภาพ
ดูภาพดูภาพ ระหว่างนี้เมอรี่ก็ดูภาพนะคะเมอรี่ดูภาพ กลับหัวแล้วไปลูกถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วเมื่อกี้ทำโชว์ถูกแล้ว โชว์ถูกแล้วโชว์ถูกแล้วโอ้โหอันนี้
นี่ค่ะตู้เสื้อผ้านะคะ
ปึ๊บ โอเค
นี่ค่ะตู้เสื้อผ้า
พอได้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้มาอันนี้ก็คือ
ดูใกล้ๆ
โอเคอันนี้ต้องเราต้องทำยังไงนี่มันมีรูๆเราต้องทำยังไง
แกะ
ทำยังไง
ใช้อันนี้มา แกะ
ต้องเอารู
แบบนี้ได้นะ
ใช่ก็คือทำยังไงนะเอาอันนี้นะคะเศษมันทำไง เจาะรูใช่ไหม มันมีกี่รูมีเยอะไหมรูเยอะไหม
3
มันเหมือนกันแน่นนะ
ก็ยังใช้
นี่นะคะเมอรี่นะคะแกะรูเหมือนกันนี่ก็ทำรูได้ หัวเตียงนี่คือหัวเตียงนะคะ ใช่
แกะนี่นะคะ
นี่นะคะนี่อะไรคะ
นี่นะคะเอาไว้เจาะรูนะคะนี่อันนี้เรามาเจาะรูนะคะ
ดูค่ะ
เดี๋ยวอันนี้มันจะเปิดออกมานะ นี่ แต่ว่าโฟมมันยังไม่ออกนะคะนี่ค่ะ ก็แกะแบบเดิม ไม่รู้ด้วยนะ
นี่คะ รูหน้าต่างใช่ไหมคะมันคืออะไรคะ
ใช่ ก็มันจะมองข้างในได้ด้วย
นี่ค่ะ นะคะ โอ้อันนี้คืออะไรอะคะ ชั้นวางของปะคะ
ทำได้ ค่ะ
นี่นะคะโอ้โหนี่คืออะไรคะ
ที่ตักค่ะ
เอ้ยเมอรี่กับจิ๊บ
อ๋อที่ตากผ้า
เราที่เมอรี่กับจิ๊บมากนะคะ
<laughs>
เอ๊ะ
ต้องเก็บใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กอะต้องระมัดระวังด้วยเดี๋ยวเขาเอาไปกินใช่ไหม เอาเข้าปากแล้วก็เศษแบบนี้ที่เจาะแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นข้าว
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเด็กเล็กเกินไปให้เล่นได้ไหม
ไม่ได้
คิดว่าไม่เหมาะนะคะต้องเป็นเด็ก3 ขวบขึ้นไปซึ่งเมอรี่3 ขวบขึ้นไปนะคะ
แล้ว
แล้วหรือยัง แล้วเมอรี่3 ขวบแล้วนะคะ
ดูสิ
ไม่งั้นจะ on air ไม่ได้เพราะว่าติด policy นะคะ
ติดโพลิซีเหรอ
ติดนโยบายของ Facebook กับ ติดนโยบายของ YouTube นะคะเด็กต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยค่ะ
นี่นะคะชุดอันนี้ค่ะ
ชุดอันไหนคะนี่
นี่ค่ะ
อันนี้ทำไมคะมันเป็นอะไรคะ
ชุดเจ้าหญิงค่ะ
ชุดเจ้าหญิงเหรอคะเมอรี่ชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีอะไรคะ
ม่วง
ม่วง
ม่วงเป็นแตงกวาเพอ
Purple โอ้โห purple นะคะ โอ้โห นี่คือชุดตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าให้เอาฐานล่างสุดเลย อันนี้
หาล่างสุด
ประกอบกับตัวเตียงคืออันนี้นะคะ
อยากประกอบ ตรงไหน
นี่อันนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหน
ใช่
พี่ชีตรงนี้
นั่นแหละค่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้ผนังข้างนี้ นี่คือผนัง ผนังข้างนี้ อยากให้กล้องเห็นด้วยพี่ช่วยกันช่วยกัน1 2นี่คริสต์มาสเห็นไหมคริสต์มาสเห็นไหมว่ามันจะมีรูมี1 2 3 4 5 6นี่ก็มี1 2 3 4 5 6เห็นไหมมันก็จะต่อตรงนี้ได้นี่
5 6
อ่ะ ที่เหลือคิดดูให้มันตรงรู เอาค่ะพี่ทำไมล่ะ
สี นะคะเป็นแดง นะคะเป็นแดงนะคะ
โอเคมาตอนนี้ก็ได้ผนัง
นี่ติดใจเลย
ตอนนี้ก็ได้แล้วผนังแล้วก็เตียงนอน แล้วก็ อะไรคะ ตอนนี้เสียบตรงนี้
นี่มีเตียงด้วย
โอเคตอนนี้ทำไงแล้วนี่เขาโครงบ้านมาแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเราก็จะมาทำนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะเราก็จะมาประกอบตรงนี้ตู้เสื้อผ้า
มามี
เชิบ ทีนี้ตรงนี้ตรงรูตรงนี้อยู่ไหน
หนึ่งแผ่นค่ะ
นี่นะคะ
อ่ะพี่คิดโชว์อะไรคะ
นี่คือเสื้อนะคะเป็นตอนแรกเราเห็นเป็นเส้นๆแต่จริงๆมันคือเสื้อ
อ๋อโอเค ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังทำคลิปอยู่นะ ใช่ค่ะ
อยากให้ดู
นี่ค่ะ
วันนี้นะคะเรากำลังจะทำ
หัวเตียง
ประกอบเตียงหมอน
นี่คือเมอร์รี่นะ
แต่ประกอบสองมือหยิบ
ประกอบถูกฝา ประกอบถูกฝา
เสียบลงมาตรงนี้เลยนี่ หัวอยู่นี้ในแบบมันบอกว่าให้หัวอยู่นี้ อ่ะ โอเค
ต่อไปเราก็จะทำอันนี้นะคะ
นี่นะคะเราอาจจะต้องช่วยลูกนิดหน่อยนั่นเนี่ยเราก็ต้องประกอบอะไรคะ
ประกอบโซฟา
โอ้มีโซฟาด้วยเหรอคะอ่าโชว์เลยค่ะ
นี่ค่ะโซฟานะคะ อันนี้คือตรงที่เราจะนั่งดึมดึมนะคะอันนี้คือหลังพิง
อันนี้นะคะ shelf bookshelf เสร็จแล้ว อ่ะ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ตรงนี้
ตู้เสื้อผ้าใช่
ผ้าเช็ดตัว
นี่นะคะนิ้วอยู่ข้างใน
นี่มันมีสองอันด้วย
แต่มันจะน่าเกลียดหน่อยมันจะเหมือน
เสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบ bookshelf ใส่ อ้าวเรียบร้อยไหมคะอุ้ยอันนี้มันน่ารักจริงนะเนี่ยมันแต่งได้ด้วย แกว่งลูกถือไว้
นี่ตู้เสื้อผ้า
นี่ค่ะบันได ที่ลงที่ตรงนี้
โอ้จอจากนี้
ตรงนี้
นี่นะคะนี่ค่ะ
มันต้องนั่งให้สบาย
เรามาเล่น
ๆอธิบายเร็ว
วันนี้นะคะเรียบร้อย เสร็จแล้วนะ
นะคะสมบูรณ์หรือยังคะ
รูปแบบค่ะ
ไหนคะโชว์
อันนี้คือของจริงที่เราทำเสร็จแล้วค่ะมีบันได
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีนะคะมันก็เดิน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 แล้วก็ไปนอนตรงนี้แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เดินเดินเดินไป นั่งดูคลิปอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ ไปนั่งดูไปนั่งพักไปนอนนะคะ
นี่
บ๊ายบายค่ะมารีมาบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
อันนั้นหลุดออกไปแล้วค่ะ ชิป เปิด
มองเห็นไหมคะ
ชิป
มีชื่อใครคอมเมนต์ด้วยนะ
ก็